จักเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดประเด็นก็บ่รู้จักเนาะคันเฮ็ดไว้แบบอัน ผู้ใดมาหลอกลวงเฮาอั่น อันอันเวลาเฮาอั่น เอะใจแล้วเฮาไปเบิ่งหม้องตรวจสอบมันสิได้ป้องกันไว้เนาะ อันประเด็นเห็นอยู่อั่นอันนั้นดอกอยู่อั่นอัน Facebook ดอกประเด็นไปเบิ่งอ้าวแม่นอีหลี อันเป็นของปลอมออกมาหลอกลวงเฮา แต่ว่าทางอั่น YouTube ก็สิป้องกันไว้อยู่ติเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่รู้จัก เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ อันนั้นโดนคือกันกับอยู่ใน Facebook Facebook อั่นประเด็นโดนแล้ว อยู่นี่ก็อั่นบ่อยากให้โดนดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อั่นบ่ได้อั่นมีเงินมีคำหลายพอสิให้คนมาหลอกมาลวงปานนั้น ตั้งแต่อั่นบ่อั่นอันอันมีเงินหลายขนาดอันมื้อนั้นเขามาหลอกก็บ่มีเงินเดะไปยืมพี่ยืมน้องมา ยืมหมู่เดียวกันนั่นล่ะมาส่งให้เขาก็ได้ โอ้ยพวกหลอกลวงจั่งแม่นเขาเนียนเขาเก่งทางอั่น อันสื่อสารทางอันคอมอันทางเขาเอิ้นอิหยังไซเบอร์ติเขาเอิ้นไซเบอร์ติพี่น้อง สื่อเก่งเก่งคักโอ้ยหัวสมองใสซุมทำงานบนหลังคนนี่มันหัวสมองใสแรงค่ะ เฮ็ดได้ทุกรูปแบบพี่น้องเอ้ย เขาบ่คิดว่าเขาสิอันนั้นเป็นจั่งใดบ่คนเราเกิดมาพอร้อยปีแล้วโอ้ยเป็นจั่งค่อยบ่สร้างน้ำทำความดีให้สร้างความปั่นป่วนใน โลกจอกหลอกนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย นายแรง เกิดมาก็กินข้าวคือกันมาซั้งว่าอั่น มาหลอกลวง หลอกลวงคนพอได้เงิน ไปเสวยสุขเจ้าของมาซั้งเป็นจั่งซั้นแท้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดโดนหลอกก็ตะเหลือโตนเหลือโตนชาติแต่ผู้ข้าก็ยังโดนหลอกไปอั่น พันหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยโดนหลอกไปพันหนึ่งแล้วดอกกับพวกมิจฉาชีพ ไปอั่นเห็นน้องผู้หนึ่งเอามามาเว้าให้ฟังว่าโอ้ยข้อยก็โดนคือกันกับเจ้าล่ะพะนะ อันเขาบอกให้ข้อยไปซื้อบัตรอั่นเติมเงินทูนี่ล่ะพะนะ ข้อยก็อั่นอั่นบ่ได้เอะใจเนาะข้อยก็ไปเติมให้เขาพะนะโอ้ยแบบเดียวกันกับป้าเดือนป้าเดือนก็โดนจั่งซี้ล่ะเฉพาะป้าเดือนเว้าอั่น ให้อั่นพี่น้องเราฟังเบิดซุคนบ่ว่าทาง YouTube บ่ว่าทางอั่น Facebook เพราะว่าป้าเดือนโดนแล้วหั้นเนาะ บัดนี้โดนแล้วบ่แล้วบัดนี้พี่น้องก็คือกันเดะบัดนี้ อันก็โดนหลอกคือกันดอกอันนั้นหลอกไปหลายดอกแสนกว่าพู้นว่าสิเอาไปทำงานประเทศออสเตรเลียพะนะ โอ้ยพอได้เงินไปแล้วเขาล่ะหายจ้อยปิดเฟซปิดหยังหนีซ้ำพี่น้องเอ้ย จั่งว่าคนเราเป็นหยังจั่งค่อยหลอกลวงกันคักกันนั่น จั่งค่อยจั่งค่อยอั่นบ่นั่นเนาะโอ้ยบ่ละอายใจบ่มาหาหลอกกันคักกันแหน่ เป็นมนุษย์ คือกันมาจั่งว่าหลอกกันได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่แหล้วเขาว่า หลอกกันคักหลอกกันแหน่ให้พี่น้องเอ้ย อั่นเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิทันอั่นซุมอั่น อั่นหัวอั่นสมองอั่น อั่นหลอกลวงคนเฮ็ดจั่งใดเขาจะมาสร้างสมองหลอกลวงคนเก่งแท้ มาสร้างเป็นจั่งซั้นแท้พี่น้องเราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิแก้ปัญหาทัน ช่วยกันเด้อพี่น้อง เงินทองของขาวอั่น แม่นมีหลายก็บ่ใช่ว่าเรานั่นดอกตายไปเราก็เอาไปนำบ่ได้ดอก คันผู้ใดอั่นมีเงินเป็นหลายหลายไปเห็นตายไปแล้วก็คือจั่งเผากี่ถิ้มไปซื่อซื่อก็ยังบ่เห็นมัน อันใด อันนั้นพี่น้องเอ้ย เป่าเสกหยังก็บ่เห็นเป็นหยังให้ เออคัน อันวิเศษวิโสก็พอว่าแหน่ อั่นหลอกเขาไปแล้วมีเงินหลายหลายแล้วตายบ่เป็นก็พอว่าแหน่อันนี้ก็ตายเป็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตายเป็นเฒ่าเป็นคือกันอายุขัยของคนเรามันบ่แน่นอน โอ้ยนายนายสร้างน้ำทำความดีเข้าไว้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าไปทำงานบนหลังคนมันลำบาก คันเราอยากได้เงินเราก็เอาร่างกายเนี่ยทำงานเว้างำงำอยู่นี่จั่งซี้ล่ะได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง แล้วตั้งแต่สินั่นเราบ่ไป หลอกลวงต้มตุ๋นคนก็ใช้ได้แล้วล่ะ อากาศมื้อนี้ร้อนร้อนพี่น้องอากาศมื้อนี้ร้อน อากาศมื้อนี้ร้อน อากาศทุกวัน อันตอนเช้านั่นสิหนาวหนาวแหน่อยู่ดอกแต่ว่าอากาศเริ่มเริ่มนั่นแล้ว บัดนี้ก็สิบ่ได้อั่น